ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีและก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หลวงตาก็ไม่ได้อยู่หลายวันเนาะเออนะไปงานกฐินไปงานนิมนต์เนาะ ก็ เมื่อวานนี้ก็ได้เข้าประชุมนะที่ อำเภอนาเยียเนาะเออ หลายเรื่องเรื่องมีเรื่องหลายเรื่องเนาะอืม มา ที่ต้องทำ ธรรมะคือหน้าที่หน้าที่ของเราเนาะหน้าที่ของหลวงตาหน้าที่ของแม่ชีหน้าที่ของพระ หน้าที่ของโยมเนาะ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนั่นแหละเรียกว่าผู้มีธรรมะ นะ อย่าไปแทรกแซง ก้าวก่ายกันอย่าไปเสือกเนาะ อ่า ให้มีน้ำจิตน้ำใจเกื้อหนุนต่อกันเนาะ เออเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรหมายถึงเกื้อหนุนสนับสนุนนะ อ่า ก็พูดง่ายๆก็เป็นคนแสดงน้ำใจมีน้ำใจต่อกันนั่นแหละเรียกว่าผู้มีศีลมีธรรมเนาะ งานนะที่ดียิ่งนะทุกวันนี้หน้าที่ของกิจของสงฆ์หรือกิจของครูบาอาจารย์ก็คือนำศีลธรรมกลับมาสู่จิตสู่ใจคนประกาศรับรองธรรมะ หรือคำรองคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นแหละคือหน้าที่อีกส่วนหนึ่งเนาะ อ่า อ่าทุกวันนี้เราทำนำเอาธรรมะ นะอันประเสริฐอันเลิศนี้มาใช้แค่เป็นพิธีไม่เป็นวัฒนธรรมประเพณี อ่าซึ่งไม่คุ้มค่าเลยนะเอามาใช้นิดนึงเนาะ ทั้งที่ธรรมะเนี่ยมีประโยชน์เลิศกว่าสิ่งใดเนาะเลิศมหาศาลเลยแหละนะ ธรรมะนำมาพฤติปฏิบัติทำให้คนนะศีลธรรมนี่ทำให้คนเต็มคน ทำให้คนเป็นพระอริยะเนาะ อ่า นี่นี่เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้น อ่าการนำศีลธรรมมาฝึกใจตนนำมาสู่ใจตนเนี่ยเนาะเออ อ่าเป็น เป็น เป็นของเลิศเป็นของประเสริฐเนาะเออ อ่าไม่มีรสใดเท่ารสแห่งธรรมเนาะนี่เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้น พวกเราชาวพุทธพุทธบริษัทได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และก็ พบพระพุทธศาสนานี่เป็นอันว่ามีลาภอันประเสริฐมีลาภอันเลิศ เนาะยิ่งกว่าภพภูมิใดๆนะในสามสิบเอ็ดภพนี้ เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนาะเราก็ต้องตั้งอกตั้งใจ นำความดีละเว้นจากความไม่ดีเนาะอ่าเห็นไหม นี่พระพุทธเจ้าสอนเบื้องต้น นะ การให้ทานเนี่ยเป็นการทำลายความเห็นแก่ตัวเห็นไหม การสละการจาคะแปลว่าจาก ทานังแปลว่าให้ หลายๆอย่างให้ให้ด้วยความ ให้ด้วยความเต็มอกเต็มใจ ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์เรียกว่า เนาะเออเพราะฉะนั้น ศีลคือข้อห้าม คือเป็นสิ่งที่กั้นไม่ให้เราไหลไปสู่สิ่งที่เสื่อม เหมือนคำ ปิดอบายนะ อบายแปลว่าเสื่อมปิดความเสื่อมนะอ่าอ่าปิดความอ่าไม่ดีนั่นแหละนะถ้าไปทำไม่ดีมันก็เสื่อมเนาะอ่า อ่าอย่าเข้าใจผิดคำว่า อบายภูมิอย่างเงี้ยเห็นไหมต้องมีภูมิตามหลังคำว่าปิดอบายเนี่ยอาจจะ อบายแปลว่าเสื่อมเนาะอ่า ไม่ให้ไหลไปสิ่งที่ไม่ดีน้ำมันชอบไหลลงต่ำเนาะ อ่าไม่ให้เสื่อมไม่ให้จิตใจเสื่อมจากความดีงามนั่นเองจากศีลจากธรรมเรียกว่าปิดอบายเนาะ อ่า สมาธิเนี่ยแปลว่าจิตตั้งมั่นมันตั้งมั่นอะไรล่ะมันตั้งมั่นไหมล่ะวันนี้ทุกวันนี้ มันไหลไปตามความคิดไหลไปตามความเห็นของตัวเองเนาะเออ ไหลไปตามสัญญาอารมณ์นั่นเห็นไหมปรุงแต่งต่างๆนานาฮะ ส่วนมากจะปรุงเข้าข้างตัวเองด้วยนะเออ เหมือนโบราณเขาว่าโทษของคนอื่นเท่าภูเขา โทษของเราเท่ารูเข็มเห็นไหม เออ ตดตัวเองเนี่ยโอ้ยพอทนได้ตดคนอื่นนี่เหม็นหนักหนา อะ จำไว้ อ่าคนเราเนี่ยมันชอบมันชอบเข้าข้างตัวเองกิเลสนี่เนาะอ่าไม่ชอบขัดใจ สอนให้เขาไปหาทุกข์คือขัดใจนี่เองเนาะทำยังไงเนาะมันจะทุกข์ก็มาขัดใจลองดูสิอ่าจริงไหม เออขัดใจให้มันบางลงบางลงจนไม่มีใจอ่ะนะนะ ฮะ เหตุเกิดที่จิตที่ใจไม่ใช่หรือก็ดับตัวใจนี่แหละ นะ จ้า นะจำไว้ ขัดมันให้ดีนะขัดรู้จักขัดไหมขัดใจ ขัดให้มันเหลือน้อยลงน้อยลงเบาบางลงจนไม่มีใจให้เหลือเนาะเออเนาะ เออเมื่อไม่เหลือใจแล้วมันก็ว่าง อ่ะว่างจาก อ่าตัวตนว่างจากเจตนาเนาะอ่าอ่าเป็นผู้สิ้นเป็นผู้ขาดออกจาก อ่าวัฏสงสารนะเรียกว่านิพพานนั่นคือศาสนาพุทธนี่พระธรรมคำสอนสอนให้ถึงนิพพานนะจำไว้นะ อ่าส่วนพวกเราเนี่ยไม่อยากขัดใจไม่อยากทุกข์ ชอบตามใจตามกิเลสเนาะเออเนาะ อ่า บ่นว่าไม่ทุกข์ได้ยังไงอยากพ้นทุกข์นะก็ต้องรู้แจ้งในทุกข์รู้แจ้งในความมารยาของจิตของใจตัวเราเองเนาะอ่าเนาะ อืม จิตเนี่ยโอ้ยมันเหมือนลิงวอกเห็นไหมไม่อยู่ไม่เป็นสุขโดดไปนั่นโดดไปนี่ส่วนมากจะไปหาคนอื่นไปหาที่อื่นนะมันไม่อยากอยู่ที่พึ่งของตัวเองเลยเห็นไหมเพราะมันไม่มีความตั้งมั่น อ่า มันไม่มีความตั้งมั่นเพราะฉะนั้นเราจะให้มีความตั้งมั่น อะ ต้องอาศัยฐานกรรมฐานฐานของการกระทำเรียกว่า ฐานของจิตของใจก็คือลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะนี่อานาปานสตินี่แหละ นะ ให้มันตั้งอยู่ในลมไม่ให้มันไหลไปตามความคิดไม่ให้มันไหลไปตามสัญญาลมเนาะเรียกว่าใจตั้งอยู่ในฐานตั้งอยู่ในกายตั้งอยู่ในลมนี่แหละเนาะ
ว่าถ้าเราทำผิดคำสาบาน จะมีผลไหมครับ
มึงก็ไปถอนคำสาบานสิเห็นเขาทำกันอยู่ไม่ใช่เหรอ นะ เออนะ คำสาบานเหมือนคำอธิษฐานตั้งสัจจะนี่แหละ ครับทำไม่ได้มันจะทำลายน้ำใจเรานะทำลายกำลังใจเราเห็นไหมมันเริ่มทุกข์แล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้น คนที่รู้จักตัวเองจะตั้งเหมือนตั้งสัจจะจะอดข้าว สิบวันเนี่ย อดได้สามวันอย่างเงี้ยละความเพียรนะเรียกเขาว่าผิดคำสาบานหรือผิดสัจจะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ตัวเองรู้ว่าเออเราจะตั้งสัจจะเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าอ่าอ่าเราทำได้แค่ไหนมากน้อยเพียงใด ถ้าตั้งแล้วมันจะบีบ เหมือนเราบอกว่าเอ้า กูจะอยู่ตรงเนี้ย วันนี้กูจะนั่ง สามชั่วโมง นั่งไปไม่ถึงสิบนาทีหรอกถ้าเราตั้งนะ มาอ่ามารตัวเนี้ยมันจะพยายามทุรนทุรายเพื่อ <laughs> คือทำให้มารรู้ตัว ประกาศประกาศสงครามกับมัน นะถ้าเราไม่ตั้งเนี่ยนั่งไปเรื่อยๆบางทีได้สี่ชั่วโมงก็มีนะ อ่าแต่ถ้านั่งไม่ได้ส่วนมากจะนั่งไม่ได้ถ้าตั้งสัจจะถ้าอินทรีย์หรือทุกอย่างขันติบารมีไม่พออ่าท่านถึงเรียกอิทธิบาทสี่ไง เข้าใจไหม เออเพราะงั้นอย่าไปจะไปสาบานกับใครอ่ะเนาะอ่าอ่าเพราะฉะนั้น อย่านะอภัยให้ตัวเองเนาะคือถอนคำสาบานซะยอมรับ นะยอมรับมันก็ทำใหม่พัฒนาใหม่ขึ้นมาเนาะหลวงตาก็เคยนะ เออ เคยเคยอ่าเหมือนเราไปจีบสาวอย่างเงี้ย เห็นไหม เอออยากได้เขาอย่างเงี้ย อ่าเขาบอกสาบานได้ไหมล่ะพี่โอ้ยสาบานให้ฟ้าผ่าเลยเราว่าไงเราไม่ได้สาบานว่าให้ฟ้าผ่าเรานะ จริงไหม เราแค่ว่าสาบานให้ฟ้าผ่าอย่างเงี้ย ฟ้าผ่าไม่รู้ผ่าตรงไหนจริงไหม เราจะผิดคำสาบานไม่ได้นะ เราไม่ได้ผิดจริงไหมล่ะเพราะเราก็มันฟ้ามันก็ผ่าของมันอยู่แล้วจริงไหมล่ะเออแต่ว่าถ้าพี่ ผิดคำพูดขอให้ฟ้าผ่าพี่ให้พี่ตายอย่างเงี้ยเจ็ดวันเก้าวันนี่ผิดเลยนะ จริงไหม เออ อ่าหลวงตาก็เคยสาบาน ตอนเป็นหนุ่มเด็กๆนะยังไม่รู้ความ อ่าเพราะอยากได้สาวอ่า พี่สาบานว่าขอให้ฟ้าผ่าอย่างเงี้ย หลวงตาไม่ได้ว่าให้ผ่าตัวเองนะ เออก็แค่นั้นแหละ เขาก็ยอมแล้วล่ะกูยังระแวงอยู่นะพอฟ้าฝนมาฟ้าแปบเนี่ยกูเอาแล้วกูเห็นไหมขนาดนั้นยังทุกข์อยู่นะ อ่า เห็นไหมเออเฮ้ยเกิดมันผ่าก็ทั้งที่ไม่ได้บอกให้ผ่าตัวเองนะเพื่อมันเฉียดมาไงอ่าอ่าเพราะเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าไปตั้งอย่างนี้ดีกว่าเนาะนะอย่าไปสาบานดีกว่าถ้าทำไม่ได้เนาะมันก็จะทำลายน้ำจิตน้ำใจเราจะทุกข์เห็นไหมมันเริ่มทุกข์แล้วกระวนกระวายแล้วเนาะอืม
คนเข้าใจธรรมะจะไม่ตัดสินคนอื่น เรื่องนี้จริงไหมครับ
จริงธรรมะเป็นมัชฌิมาเนาะครับผู้เข้าถึงความเป็นกลางจริงๆท่านไม่ได้ตัดสินนะท่านพูดเป็นกลางๆอ่าชี้ให้เห็นผิดถูกเฉยๆแต่ไม่ได้ตัดสินว่าผิดว่าถูกนะ เข้าใจไหมถึงท่านจะพูดว่าอย่างนี้ผิดนะเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิท่านไม่ได้ว่าใครนะพูดถึง อ่าพูดธรรมะมันต้องพูดกลางๆนะ หลวงตายังพูดเลยนะทุกวันนี้ เราเอาอะไรเราอ่าไปสร้างกรรมหลวงตาเขายกตัวอย่าง ยกตัวอย่างหลวงปู่ชาและการเมืองอุบลเนี่ย หลวงปู่ชาไม่อยู่วัดสี่ห้าวันหรือเท่าไหร่นี่แหละเนาะ แล้วกลับมาวัด แล้วก็ถามหาพระองค์หนึ่งนะไม่เห็น อ่ะ อ้าว แล้วพระองค์นั้นหายไปไหน ฮะเราไม่อยู่สองสามวันเนี่ยหายไปไหนล่ะ ฮะ พระองค์นั้นก็เลยว่าท่านสุเมโธ อ่าอเปหิไล่ออกจากวัดแล้วไล่ออกจากสำนักแล้วเพราะประพฤติตัวไม่เหมาะสม นี่เห็นไหมหลวงปู่ชาก็ไม่พูดวันนั้นก็ไปเจอ อา อาจารย์สุเมโธมาหรืออะไรนี่แหละ หลวงปู่ชาก็เลยว่าสุเมโธเอ้ยเธอทำบาปใหญ่แล้วนะอย่างเงี้ย อ้าวทำบาปได้ยังไงล่ะ อะพระองค์นั้นไม่ดีเนาะอ่าประพฤติตัวไม่เหมาะสมประพฤติตัวอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยไล่ออกไปอ้าว อ่าถ้าเขาประพฤติไม่ดีเนี่ยเราจะไม่รู้เชียวเหรอ ฮะ เราก็อยู่มานานแล้วเราไม่เห็นไล่เขาเลย ถ้าไล่เขาไปบางทีเขาอาจจะไป อ่าหนักขึ้นทำกรรมหนักขึ้นถ้าเขาไปสึกล่ะ เขาไปทำกรรมอย่างอื่นหนักหนาล่ะถ้าเราอยู่เขาอยู่เนี่ยเราเขายังพอแก้ไขให้โอกาสเขาเห็นไหม เออเห็นไหมครูบาอาจารย์จะลึกซึ้งมากกว่านั้น จริงไหมล่ะ ไม่ใช่ว่า จะไม่เอาอย่างเงี้ย เหมือนหลวงตาพูดบอกว่า อ่าทำนา ทำนาไม่ได้เอาข้าวเปลือกอย่างเดียวนะเอาแกลบเอารำนะเอาฟางข้าวเอาซางข้าวด้วย เห็นไหมเป็นประโยชน์หมดแล้วนะต้นคดแต่ปลายตรงน่ะดีเนาะแต่ ต้นคดต้นปลายตรงต้นคดอ่ะมันมันน่ารังเกียจเห็นไหม เขาอาจจะมาแก้ไขให้โอกาสเขาศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งเมตตาธรรมให้โอกาสคนอื่นให้เขาปรับปรุงแก้ไขถ้าเขาอยู่ใกล้เราบางทีเนี่ยเราก็จะพยายามชักจูงแก้ไขเข้าไปได้อ่าถ้าไม่ได้จริงๆเราจะตัดสินใจเองหรอกนะจริงไหมหรือเขาจะหนีไปเองหรอกนะจำไหมเนาะทุกวันนี้จะเข้าวัดเข้าวาที่ไหนก็โอ้โห นะต้องสแกนระเบิดอย่างนี้เลยเหรอจะขึ้นเหมือนขึ้นเครื่องบินเลยเหรอ อะ อ่าจริงไหมล่ะ อ่าแล้วน้ำจิตน้ำใจล่ะเหมือนกับวัดตัวเองกลัวเขามาลักพระพุทธรูปหรือไง จริงไหม อ่าก็ให้เขาเอารถมาขนไปก็ได้นี่เนาะถ้าเขาไม่ลำบากจริงไหม ยาก เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธ ของเราคนเดียวศาสนาพุทธเป็นสากลธรรมะเป็นสากล ศีลธรรมเนี่ยก็เป็นสากลทุกอย่างเป็นสากลอ่าจริงไหมอ่าไม่ใช่เป็นตัวของเรา ไม่ต้องไปรักษาศาสนาแบบนั้นหรอกอ่ะศาสนาสักรักษาศาสนาก็คือรักษาศีลรักษาธรรมรักษาใจตัวเราเนี่ยหลวงตาเคยพูดตลอดใจนี่แหละคือศาสนา ศีลธรรมเนี่ยแหละคือศาสนาใจที่เสื่อมจากศีลจากธรรมนั่นแหละศาสนาเสื่อมจากใจคนนะ ส่วนว่าจะไปรักษาไม่ให้มันเสื่อมเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะศาสนาพุทธยังไงก็เสื่อม เข้าใจไหม เสื่อมแน่นอน อ่า งั้นจะมีศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์นั้นองค์นี้ได้ยังไงถ้าไม่เสื่อมก็ถาวรเลยสิ ฮะ ขนาดภัทรกัปนี้ยังต้องมีห้าพระองค์ ฮะ จริงไหมล่ะมันต้องว่างมันต้องเสื่อมมันอยู่ในกฎของไตรลักษณ์หมดเลย จริงไหมแต่ตอนที่ยังมีพระธรรมคำสอนยังมีโอกาสอยู่นี่สิ อ่าประพฤติปฏิบัติให้เข้าถึงศีลถึงธรรมนะไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องศาสนาอ่าทุกคนก็บอกว่ารักศาสนารักศาสนาแล้วก็ไปวิ่งทำลายกันอยู่อย่างเงี้ยนะมันรักแบบไหนก็ไม่รู้เนาะเอออ่าอ่าญาติโยมก็เหมือนกันเขาไม่ดีก็ต้องไม่ไม่ต้องศรัทธาไม่ต้องไปส่งเสริมเขาเดี๋ยวมันก็อยู่ไม่ได้จริงไหมล่ะ คนเขามีหน้าที่เขาก็มีหน้าที่ของเขาอยู่จริงไหม เออเพราะฉะนั้นเรามาตัดสินตัวเราเองดีกว่าว่าเราดีหรือไม่ดีในขณะนี้นะ เพราะฉะนั้นอ่าขอให้พวกเราประพฤติปฏิบัติให้เห็นใจตัวเองมากกว่าเนาะ
เหตุที่ทำให้คนรักเราคืออะไรครับ
มันมีหลายอย่างคำว่ารักของปุถุชนเนี่ย ทำไมมันความรักเนี่ยมันถึงประกอบด้วยทุกข์เข้าใจไหมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ จำดีๆนะ ฟังดีๆฟังปัญหาให้ดี ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ใช่ไหม แต่ถ้าใดมีรักที่นั่นมีคุก เข้าใจไหม อ่าฮะ อ่าจำไว้ ทำไมล่ะรักมันถึงทุกข์รักนี่ประกอบด้วยตัณหาประกอบด้วยความลุ่มหลง เข้าใจไหมเออความยึดมั่นถือมั่นมันก็เลยทุกข์ไง อ่าเห็นไหม อ่ามันไม่ได้มีอ่าเหมือนพรหมวิหารสี่เหมือนมันแตกต่างกับพ่อแม่รักลูกนะ แต่พ่อแม่รักลูกก็ทุกข์นะเพราะยังทำอุเบกขาไม่ได้ พรหมวิหารสี่ไม่เต็มเห็นไหมอาจจะมีแค่สามหรือสอง เออมุทิตาเห็นไหมเมตตาเห็นไหม ไม่มีอุเบกขามันก็เลยเป็นความรักประกอบด้วยความยึดมั่นถือมั่นมันก็เลยทุกข์นะ จำไว้นะเพราะฉะนั้น ความรักไม่ลำเอียงเพราะรักนี่เห็นไหมหลวงตาพูดตลอดอาจารย์ตะวันเนี่ยเป็นพระที่พูดคำหยาบมาก ด่าด่าหยาบมากนะสำหรับหลวงตา ฮะ อาจารย์ตะวันเนี่ยฮะ เห็นไหมด่าบอกเพราะไม่มีปัญญา ท่านพูดอย่างนี้ก็ด่านั่นน่ะ ด่าว่ามึงโง่นั่นแหละ จริงไหมไม่มีปัญญาก็คือโง่ จริงไหม เพราะความไม่ฉลาดก็คือโง่นี่แหละ นี่ขนาดกูพูดว่าปัญญาอ่อนเนี่ยกูยังให้มีอ่อนอยู่นะยังมีอยู่ปัญญาอาจารย์ตะวันเพราะไม่มีปัญญาโน่นแหละ แสดงว่าสมองกวงเลยนะน่ะ เห็นไหม อ่าฟังดีๆนะเออ เออเออเออเห็นไหม อาจจะบอกว่าอ่าคุณพ่อคุณแม่คุณนั่นแหละเขาโคตรพ่อโคตรแม่มึงอย่างเงี้ยจริงไหม เอออาจจะพูดแบบนั้น <laughs> ดูฟังคำถามไม่ดีเหมือนเขาถามปัญหาอย่างนี้แหละ เราอย่าเพิ่งรีบตอบนะ อย่างเขาถามว่าควายสี่ ควายมีกี่ขาอย่างเงี้ย เห็นไหมคนก็จะตอบว่าสี่ขานะถูกต้องแต่ก็ถามว่าควายสี่ขามีกี่ตัว เนี่ยตอบยาก เพราะทุกควายมันก็มีสี่ขาหมดใช่ไหมในประเทศอย่างเงี้ย จริงไหมล่ะเพราะฉะนั้น ปัญหามันอยู่ที่การคำถามและคำตอบนี่แหละเราเราอาจจะตอบไปแบบเจตนาเขาถามอย่างหนึ่งตอบอย่างหนึ่งเนาะเออนะอันนี้เขาถามหลวงตามาหลวงตาก็ตอบผิดมั่งถูกมั่งก็ขออภัยโทษเนาะเอออ่าเพราะว่าหลวงตาเป็นคนที่อ่าปัญญาอ่อนปัญญาน้อยนะ
ตาคำว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาความหมายคืออะไรเจ้าค่ะสาธุ
อ๋ออธิศีลหมายถึงโลกุตระขั้นต้นคือจิตที่เป็นศีลนั่นแหละถ้าจิตกับศีลเป็นอันเดียวกันแล้วเนาะ เออเนาะอ่าเรียกว่าขั้นต้นก็ได้เป็นอริยชนขั้นต้นหรือพระโสดาบันนะนะ อ่าเพราะจิตที่เป็นศีลเนี่ยมันจะมีศีลที่จิตเป็นศีลรักษาศีลรักษาที่จิตตัวเดียวทีนี้จิตที่เป็นศีลจะไม่โกหกไม่ทำชั่วเรียกว่าปิดอบายภูมิได้เลยนะ เออนะเป็นผู้ไม่เสื่อมเป็นผู้ไม่เสื่อมด้วยเนาะปิดนรกเลยนะอ่านะ
ค่ะว่าการเอาจิตแนบไปกับลมกับเฝ้าดูลมเข้าออกต่างกันหรือไม่ต่างกันหรือไม่คะค่อนข้างสับสนในการฝึกอานาปาน
ไม่ต่างกันไม่ต่างกันเนาะอืม การจับอยู่กับลมนั่นแหละลมทุกชนิดนั่นแหละคืออานาปานสติเนาะ เออนะอย่าไปสับสนเลยไม่ต้องแค่ให้รู้ลมนะ เรียกว่าอานาปานสติทั้งนั้นเนาะเออเนาะ
ทุกสำนักเขาก็สอนถูก จะทำอย่างไรไม่ให้โจมตีกันครับหลวงตา
เออไม่ได้ เพราะว่ามันต้องโจมตีกัน นะ อ่ามึงอะไรโง่เองสุมาอี้นะ อ่าสมัยพุทธกาลก่อนพุทธกาลหรือในพุทธกาลเขาก็โจมตีกันอยู่อย่างนี้แหละจริงไหม อ่าใช่ไหมสงครามเนี่ยมันมีตั้งแต่สมัยคนป่าแล้วนะ ทุกวันนี้มันก็ยังมีสงครามอยู่มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเออจริงไหมถ้าคนไม่เป็นโรคบริษัทยาจะมีไหมล่ะ จริงไหมล่ะ เออมึงจะไปขายให้ใครจริงไหม มันเป็นไปไม่ได้เนาะโลกมันก็เป็นอย่างนี้เนาะเออเออมึงกลับมาบวชนะสุมาอี้มาเริ่มมาเข้านาคเลยนะปีหน้าเนี่ยมึงอะฮะมึงอย่าไปยุ่งกับสำนักอื่นเขาเลย <laughs> เอารับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปา จันโดบรรัสโสยธามณีโชติรัสโสยธา อภิวานานาสิริสะนิจังมุทาปจายิโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลัง